รู้ก่อนเมื่อาชีพกว่าแค่กด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนก็จะไม่พลาดเทคนิคการทำงานที่ดีเรียนรู้ได้ตลอด24ชั่วโมงสวัสดีครับผมยุทธศีกรุงอรุณสวัสดีนะครับ MGM เนี่ยผมดัดแปลงมาจาก MLM ในตลาดเนี่ยนะมันมีการขายสินค้าหลายๆอย่างกร็ระบบหลายชั้น ซึ่ง M G M เนี่ยนะกว่าจะคิดได้ใช้เวลา18ปีผมอยากจะทำ M G M ตั้งแต่ปีนะ35มันเริ่มทำได้เมื่อปี5-3ส่วนหนึ่งก็มาจากเทคโนโลยีส่วนหนึ่งก็มาจากแนวความคิดส่วนหนึ่งมาจากอุเบกุบุคลากร,ก,รก็เลยระบบ M G M เกิดขึ้นทำให้คนที่เข้ามาส่วน,นระบบนี้เนี่ยนะนะมาศึกษาแล้วขายแค่ระยะแรกขายเพื่อรู้ว่าสินค้าเราประกันภัยมีอะไรบ้างนะราคาเท่าไหร่ นะใช้เวลาในการขายเนี่ยไม่น่าเกินครึ่งปีเราก็จะรู้ตัวสินค้าเข้าๆละนะเพราะฉะนั้นต่อไปก็คือเข้าระบบ MGM มันคืออยากขายชักชวนคนเข้ามาอยู่ในธุรกิจนี้นะประชาชนทั่วโลกเลยนะต้องการซื้อสินค้าที่ถูกกว่าและดีกว่าบริการเยี่ยมระบบ m m m เราทํามาเพื่อเพื่อตานี้โดยเฉพาะเลยนะเราไม่เชื่อเลยว่าคนที่มีรถเนี่ยเขาไม่ซื้อประกันกับเราถ้าเราถูกกว่ายกตัวอย่างนะ ถ้าเกิดคุณเคยจ่ายเบีย้ยสองหมื่นนะแล้วถ้ามาเข้าระบบ MGM คุณจ่ายเบีย้ยเหลือหมนะื่นเจ็ดหกลดไปแั้สิบสองเปอร์เซ็นต์กับคุณไปจ่ายที่อื่นยังเป็นสองหมื่นอยู่ผมไม่เชื่อเลยว,ว่าคุณไปจ่ายที่สองหมื่นคุณต้องมาจ่ายที่ผมที่หมื่นเจ็ดหกแล้วคุณก็จะทําการประชาสัมพันธ์บอกกับเพื่อนคุณญาติคุณ,คณให้มาเป็นสมาชิกของ MGM เพื่อมีส่วนลดในการซื้อประกันไปเราให้ข่าวบอกคุณหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะเผอๆสูงสุดไม่เกิน8%เพราะน<ม>ั้ก็ทำเป็นธุรกิจได้โดยอัตโนมัติเลยนะเพราะฉะนั้นคนที่บอกนะบอกแล้วมีรายได,ได้ก็อยาจะบอกอตอ่ตอตอ่อต่อไประบบนี้สามารถที่จะดันให้ตัวเลขนะดีขึ้นมากขึ้นนะนะเพราะฉะนั้น MGM ผมเปรียบเทียบนะระหว่างส่วนในประกันชีวิตกับส่วนในขายตรงนะครับนะในะะอดีตต่างๆผมเคยอยู่กันชีวิตผมไม่ชอบเลยต้องขายต้องหาตัวเลขถ้าไม่มี ถูกตัดสัญญานะซึ่งเราก็ไม่ชอบขายแล้วนะปีหน้าต้องต่อ,อยุถ้าไม่ต่อ,อยุเนี่ยนะอัตราความยังง่งยืนไม่เกิดก็ถูกตัดสัญญาอ่ะก็เลยเป็นสมาชิกไม่ไม,ไ,มไม่ได้อันนั้นผมก็ไม่ชอบเพราะนั้นแล้วก็ในการขึ้นตําแหน่งขึ้นแล้วตัวเลขไม่ดีตําแหน่งก็ลดนี่คือธุรกิจของประกันชีวิต m g m เนี่ยนะเป็นธุรกิจที่ทําง่ายที่สุดเลยนะมีอยู่กฎเกณฑ์อยู่5ข้อนะ ชักชวนคนมาเป็นสมาชิกกันข้อหนึ่งข้อสองนะถึงขายได้แล้วไม่ต้องตามต่ออายุถึงเวลาลูกค้าก็ต่ออายุเองข้อสามนะขึ้นตำแหน่งขึ้นแล้วขึ้นเลยนะไม่มีการลดตำแหน่งไม่เหมือนธุรกิจตัวอื่นนะว่าจะเป็นขายตรงหรือประกันชีวิตตำแหน่งขึ้นแล้วตัวเลขในเดือนต่อไปไม่ดีก็ต้องลดตำแหน่งด้วยข้อสี่กฎหมายบังคับใครที่มีรถต้องถูก กฎหมายบังคับว่าต้องซื้อประกันรถยนต์ถ้าไม่ซื้อตำรวจจับแล้วก็ปรับไม่ใช่ไม่ใช่ถูกตุนะปรับ2 0,000ืนปรับคนขับ1 0,000ืนแล้วปรับเจ้าของรถอีก1 0,000ืนวิเศษสุดก็คือนะฮะถ้าคุณทำรถ M อ m มจเนี่ยคุณมีสายงานเท่าไหร่ปีหน้าคุณได้มากกว่านี้อยากจะบอกว่า MGM เนี่ยคุณกินคอมตลอดชาติเลยครับผมมีสมาชิกหลายๆคนเนี่ยที่ใช้เวลา18เดือน16เดือนมีรายได้เป็นแสนแต่มีท่านหนึ่งเนี่ย นะเขาพึ่งมาเล่าอยู่ในยู u ูบนะนะขอจาก,กาที่ไปยินเขามีรายได้เดือนหนึ่งแล้วจกผมเกินห้าแสนแล้วเขาก็บอกว่าเขาไม่ได้ทำมาสองปีแล้วเพราะนั่นคือว่าเขากำลังหือว่าแฟนเขามีท้องนะต้องใช้เวลาเก้าเดือนเกิดมาพอเกิดมาเขาก็ยังหอลูกเงาตอนนี้ลูกก็ปีเสร็จแล้วสองปีที่เขาไม่ได้มาทําธุรกิจเลยแต่องค์กรเขาใต้ล่างเป็นคนทําได้ได้เขาไม่ได้ลดเลยอ่ะ มีหน่วยงานอยู่หน่วยงานหนึ่งเขาเขาเขียนว่าเหนื่อยสามปีแฮปปี้ชั่วโคตรนี่คือระเอ็มจีที่ทําให้อยู่ดังนั้นหลายๆคนเนี่ยนะใช้เวลาสิบแปดเดือนแล้วมีรายได้เป็นแสนละเพดังนั้นเอ็มจีเอ็มเป็นสิ่งที่วิเศษสุดผมยังเชื่อว่านะอยากจะบอกในประเทศไทยยังไม่มีใครทําได้๋ยวจะบอกว่าทั่วโลกก็ยังไม่มีใครทำตรงนี้ทําแค่18เดือนแล้วมีรายได้เป็นแสนแล้วก็มากกว่ามากกว่าถึงตอนนั้นคุณไม่ทํา ใต้ล่างคุณนะเขาทำหมดเลยครับนะ,อะขอยกตัวอย่างที่วิจิตรทีนหนึ่งนะครับนะเขามีสายงานแค่ติดตัวแค่พันคนนะแตออออ่ออกไปใต้ล่างสองหมื่นกว่าคนนะเพราะฉะนั้นตอนนี้เขาเป็นสอบทำงานแล้วเขาอยากไปเที่ยวไหนก็ไปแต่ใต้ล่างทำงานแตนเขาละเขารับผมเยลยละห้ 5, าแสนกว่าระบ m เอ็มจีเอ็มเนี่ยเป็นระบบที่ดีมากเลยนะถ้าคุณอยากจะทำเอ็มจีเอ็มเนี่ยคุณก็เข้ามาเรียนรู้กับเราสิครับมาสมัครเป็นสมาชิกกับเรานะ มาผ่านขบวนการอบรมความรู้เรื่อง first step next step ระบบออนไลน์สิ่งที่พิเศษสุดคือคุณต้องสอบบัตรในหน้าของคอพอให้ได้สมัครกับเรานะฮะเรามีสาขาอยู่ทั่วประเทศ36สาขาปัจจุบันนี้ออกมานะคุณไปดูจากเว็บของเราสีกุมโบเกอร์ดอทซดูในช่องที่ติดต่อเราคุณอยู่ในจังหวัดไหนคุณติดต่อจังหวัดน,นั้นได้เลยหรือไม่งั้นโทรหาผมก็ได้นะครับนะผมชื่อสีกุมอรุณสวัสดีเบอร์โทรศัพท์ผม0 8 9 เจ็ดเจ็ดเจ็ดสี่เก้าแปดหกเบอร์ที่ออฟฟิศของผมมั็นนะเป็น er er เบอร,นนทร์ที่เบอร์เดียวระดันทั่วประเทศเลยเป็นไหนคุณโทรไปแล้วนะคุณอยู่จังหวัดไหนบอกว่าให้ช่วยโอนไปสาขาแต่ละสาขาได้เลยศูนย์สองแปดหกเจ็ดสามแปดแปดแปดนะครับโอนสายไปสาขาเชีงยงใหม่หาดใหญ่พิษณุโลกลคนครสวรรค์นะฮะหรือทางอุบลอุดรร้อยเอ็ดมุกดาหารได้หมดเลยครับ ตอนนี้มีอยู่36สาขาเอาไว้ดูแลประชาชนแล้วเชื่อแน่ว่าในอนาคตอันใกล้นี้ผมน่าจะเปิดได้ทุกวระเทศทุกจังหวัดที่เป็นตัวเมืองนะทุกจังหวัดอยากจะมี MGM เข้าไปอยู่ในจังหวัดของเ่าน,นะครับเพราะนั้นธุรกิจนี้ไปได้สวยแน่เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของโลก MGM สิครับแล้วคุณจะมีรายได้เป็นแสนต่อเดือนโดยที่ไม่ต้องลงทุนผมทำได้คุณก็ทำได้ครับ รู้ก่อนเมือ่อาชีพกว่าแค่กด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนก็จะไม่พลาดเทคนิคการทำงานที่ดีเรียนรู้ได้ตลอด24ชั่วโมง